เอกีเอเก เอ๊ะ ทำไมไก่ขันเสียงแปลกๆ ตื่นก็ตื่นเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าเช้าวันใหม่ ที่สดใส <laughs> ไปไปเลือกชุดดีกว่า ชุดนี้แล้วกันสีม่วง เป็นเอี้ยม ไปใส่ตะกร้า แล้วก็ไปอาบน้ำกันเลย ไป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  เปลี่ยนชุด เปลี่ยน อาบน้ำดีกว่า ถูสบู่ ถูสบู่ให้มันสบาย เทียน เทียนไขอันใหม่ ดื่มน้ำด้วยสเลอร์ปี้ ดื่มน้ำสเลอร์ปี้นี่มันอร่อยจริงๆนะเนี่ย อาบเสร็จแล้ว เปลี่ยนเสื้อดีกว่า เอาเสื้อใหม่มา เสื้อนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ย ไปไปแปรงฟันดีกว่า บีบยาสีฟันเลย แปรงกันเลย อืม แปรงสะอาดมาก มากมากมากเลยแหละ เอาผ้าไปซัก แล้วก็ปั่นเลยจ้า ภารกิจเสร็จสิ้น เอ เจ้าแร็กกี้ กินอาหารหมดเลยเหรอจ๊ะ อือหือ อาหารหมดเร็วจังเลยในแต่ละวันเนี่ย เหนื่อยจริงๆเลย หมากินจุอย่างนี้ ต้องไปซื้อให้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปซื้อก็ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอ อุ๊ย น้องแมวตัวนี้น่ารักชะมัดเลยอ่ะ โอ้ น่ารักมาก แต่มีแล็กกี้อยู่แล้วว่าทำไงดี เอ มีบ้านหมาด้วยเหรอ น่าสนใจนะเนี่ย โห นี่ไง อาหารพันเนี้ย ลักกี้ชอบมากมากๆด้วย ต้องสมควรอยู่แล้ว ต้องซื้อให้ เป็นหมาที่ฉลาดมากมากๆเลย ซื้อลูกบอลสีส้มให้ดีกว่า นี่ มีอะไรอีกไหมนะ ซื้อกระดิ่งไปให้ด้วยดีกว่า จะได้ใส่ ซื้อเพราะแค่นี้ก็พอแล้ว โอ้ หมามาขายของได้เหรอเนี่ย ช่วยทำมาหากินน่ารักจังเลย ฮ่าฮ่า จ่ายตังค์เขาไปดีกว่า โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ เดี๋ยวก่อนค่ะ อะไรอีกคะ ฉันสลัดทำมาให้เลยนะคะ คุณเป็นลูกค้าใหม่ ฉันคิดว่าคุณแบบ น่ารักดีผม ผม ผมก็เลยให้คุณครับ อ๋อ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ ฉันกินหมดแล้วค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ แลกกี้เป็นไงบ้าง สงสารจังเลย นี่ลูกบอล แปะ ชุบชุบ ติดกิ๊บดีกว่า ไม่ใส่แว่นดีกว่าวันนี้ไม่ค่อยเข้าเลย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนสักหน่อย อืม หิวข้าวสั่งของดีกว่า ทำอาหารไม่เป็น ก็เลยต้องสั่งด้วย สั่งแบบ สั่งไลเบอรี่มา สั่งแกร็บ อาหารมาเร็วทันใจมากมากๆเลยอ่ะ โอ้โห จัดโต๊ะเรียบร้อยมากินกันเลย น้ำซุปผัดพริกแกง โห เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ดื่มชาสักหน่อย ต่อไป ก็ทิ้งเลย เพราะเป็นพลาสติก กิน โห อันนี้เป็นเซตเลยนะเนี่ย เป็นไฟรายกับแฮมเบอร์เกอร์ เดี๋ยวฉันต้องลดความอ้วนบ้างแล้วเนี่ย ต่อไปพิซซ่า อยากกินมานานแล้ว พิซซ่าเนี้ย พิซซ่าผัก แต่ไม่ผัก ชีส อร่อย อร่อยเลยนะ ไปเล่นเก็บแล็กกี้ดีกว่า ไปรับนะ เฮ้ย เผลอโยนลงน้ำ เดี๋ยวผมเก็บให้ นี่มาแล้วมาเยอะ โห เก่งมาก ทำไมเก่งอย่างนี้เนี่ย <coughs> ไม่เสียแรงเลยที่บาดไปเรียนว่ายน่ะ อืม เล่นโทรศัพท์ต่อละกัน ลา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  อุ้ย มือลื่น เฮ้ย เปิดไม่ติดแล้วว่าทำยังไงดีอะเปิดมันไม่ติดแล้ว ทำไงดี เปิดไม่ติดแล้วว่ะ ต้องกูเก็บไว้ นี่ ขายของ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ๊ะ กล้วยชุบแล้วเนี่ยน่ากินจัง ซื้อหน่อยละกันนะ นี่ฉันได้เก็บตังค์มาเลยนะ อืม น่ากินมากเลย อย่างนี้ต้องซื้อแล้ว เย้เก็บ ซื้อสักหนึ่งอันละกันนาฬิกาเรืองแสง กี่บาทคะเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสามสิบบาทค่ะนาฬิกา เรืองแสง ถ้างั้นอันหนึ่งค่ะ อืม ขอดูหน่อย อือหือ ไม่นี่ก็น่าสนนะเนี่ย จะได้ไปไลฟ์สดแหละเนี่ย ถูกใจกว่า โทรศัพท์ใสๆเนี่ย ชอบมาก สองอย่างนี้ใช่ไหมคะทั้งหมด หนึ่งหมื่นพอดีเลยค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวซ่อมแซม ซ่อมแซมให้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซ่อมแซม ซ่อมแซม จากให้เป็นเครื่องเก่า เป็นเครื่องใหม่แล้วนะคะ คุณก็ได้สองเครื่องเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ค่ะ มีความสุขจังเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนชอบกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย